คราวนี้เราต่อกันนะ มาถึงฉาก พังเดียวกับทีวี การจะเขียนนวนิยาย มันจะเขียนเรื่องคนสองคน เหมือนอย่างกันในคลิปคุยกันนะ มีแต่บทสนทนามันไม่ได้ มันต้องมีการบรรยายว่าพระเอกอยู่ตรงไหนนางเอกอยู่ตรงไหนบ้านพระเอกเป็นยังไงบ้านนางเอกเป็นยังไง ห้องแต่ละห้องเป็นอย่างไร Romantic นี่อีฉันจะบอกอะไรอย่าง เวลาหนูไปกินข้าวที่ไหนแพงๆถ้าเป็นนักเขียนนะคะที่ฉันบอกที่ฉันไม่ขาดทุนหรอก บางทีก็บอกลูกบอก ต้องไปกินข้าวโฮเทลใหญ่ๆ5 ดาวชั้นหนึ่ง ไปต่างประเทศก็เข้าค่ะไม่ใช่แสดงความอวดร่ำอวดรวย เพราะนักเขียนไปที่ไหนนะคะ มันเก็บฉากไว้ในภาพไว้ในนี้ค่ะฉันบอกนักเขียนเนี่ย เขาฉายภาพ ทีวีในหัวเขาก่อนนะคะ บอกแล้วเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเห็นหน้าพระเอกเห็นหน้านางเอก และเห็นสถานที่สำคัญสำคัญด้วย ฉากนี่ถ้าคุณไปโรงแรมใหญ่ๆอะไรคุณดู โต๊ะนี่เขาวางอย่างไร ก็บอกแล้วคุณบรรยายว่าพระเอกสมมติพระเอกของคุณเป็นท่านทูต คุณอธิบาย grand dinner ไม่ได้ หยิบแก้วอย่างไรที่ฉันบอก ภาษาพูดอย่างที่พูดตะกี้นี้ภาษาทูตก็ไม่เหมือนกันฉากก็ไม่เหมือนกัน คุณจะบรรยายอย่างไร ถ้าพระเอกของคุณอะไรเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นใหญ่หมดสมัยก่อน พระเอกเห็นไหมกัน ยุคสมัยก่อนจำไม่ได้ร้อยตรีพร้อมน่ะ เรื่องสาวเครือฟ้านะพระเอกเป็นร้อยตรีกำลังหนุ่ม สมัยนี้ไม่ได้สมัยรุ่นดิฉันนี่ ร้อยเอกนี่ก็ เต็มทีละสมัยนี้เด็กสมัยนี้พระเอกเป็นนายพลทั้งนั้นเลยค่ะทหาร เพราะเดี๋ยวนี้พลตรียังหนุ่มเลยค่ะ และสมัยที่ฉันนี่พระเอกรวย ประมาณสัก100 ล้านนี่ เรา เขาเรายังไม่มีแบงค์พันด้วยนะ เดี๋ยวนี้พระเอกต้องรวยเป็นพันล้านนะแล้วพันล้านนี่ทำท่าไป จะชักน้อยไปละ พระเอกเก่งจริงๆคงต้องเป็นหมื่นล้านอะไรประเภทนั้น เพราะฉะนั้น Romantic คุณอย่านึกนะคะว่า เรื่องทั้งหมดนี้ ที่คุณบรรยาย คุณต้องเห็น ที่ฉันบางทีเราจะบอกว่า ไอ้ตัวนางเอกอย่างริมหัวใจ มันไปนั่งกินข้าว กับเพื่อนมาร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อย เจ้าอร่อยของเรานึกออกไหม ต้องไปนั่งริมคลอง เขาปูเสื่อให้นั่งบ้างบางทีก็มีเอกที่นั่งต้องซักผ้าเล็กๆเก้าอี้ พลาสติกเล็กๆให้เรานั่ง เราก็นั่งกันอยู่ริมคลองนั่นแหละ กินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อย หรือไม่เราก็บรรยายว่าเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเคยกินไหม เขาก็มีมานั่งบนพื้นสูงแล้วเราก็นั่งแล้วห้อยขาแกว่งเล่น ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเราไปกินแล้วเราก็เก็บเอามาเขียนขาย ฉากต่างๆต้อง แต่เคยเห็น ไม่ใช่มานั่งมโนเอา สำคัญอีกนะคะ Romantic นี่ อย่างเรื่องเอายกตัวอย่างง่ายๆบาดาล บรรยายไว้ ว่าบ้านนางเอกอยู่ริมแม่น้ำหรือริมแม่น้ำโขงเป็นยังไง คุณนึกหรือว่าดิฉันไม่ไป ต้องไปให้ได้ ยกเว้นอย่างเดียวนะคะที่ไม่เคยเห็น พญานาค ก็ฟังจากที่เราเล่ากันมานะตัวจริงไม่เห็นเท่านั้น นอกนั้นเห็น และเอามาบรรยายให้ฟัง ฉากบาดาลก็ง่าย ถ้าคุณเอาใจใส่ว่า เรือแต่ละลำที่จมลงนั้นสมัยโบราณบรรทุกอะไรมา เพราะฉะนั้นพญานาครวยแน่ เพียงแค่เรือที่จมมาแต่สมัยอดีตกาลเรือที่ขนทรัพย์สมบัติของสเปน และจมลงนั้น คนเมืองบาดาลจะเอาสมบัติแค่ไหนก็มีทั้งสิ้น ก็ยังชั่วหน่อย แต่ฉากของเทวปักษีนี่ ก็บรรยายถึงว่าท่านอยู่ตรงไหน ทิวเขานั้นมีอะไร ถามว่าบรรยายถึงเหมืองทองกับเหมืองเพชร เคยเห็นไหมต้องเคยเห็นครับ เหมืองเพชรตอนนี้คุณดูก็ได้เหมืองทองอัคราที่ก็ปิดไปได้เห็นไหม นั่นแหละค่ะเหมืองทอง เหมืองเพชรก็มันเพชรไม่ได้ก้อนเพชรขึ้นมามันเป็นก้อนหินแล้วก็ปาดดู ถามว่าบรรยายเรื่องหยก10 ล้านเขาเอามาเคยเห็นกัน หยก10 ล้านเป็นก้อนหินนะเหมือนอย่างที่เขาหลอกกันนะแบบปาด ฝานหน้านี่ดูแค่นี้ เพียวๆหยกแท้นะครับ ก้อนหนึ่ง10 ล้านนะเขาขายกัน ไปนั่งดูการขายหยก นั่นคือสิ่งที่เราเห็น และเอามาเขียนเป็นฉากได้ นางเอกนอน ข้างที่นอนนางเอกนั้นโต๊ะวางอะไรคุณต้องมีกระดาษนี้ค่ะ เขียนหมดเลย และ ถ้าเผื่อบ้านนี้มีระเบียง พระเอกและนางเอกนั่งกินข้าวสมมุติตอนเช้า พระอาทิตย์ก็สาดส่องสบายดี ถ้าคุณไม่เขียนฉากไว้วันหนึ่งก็คุณก็เอาฉากนั้นนึกขึ้นได้มาเขียน แต่เปลี่ยนเป็นตอนเย็นแดดก็ส่องสบายดีคนอ่านก็จะถามคุณยายตรงนั้นมันทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกระเบียงนั่นมีบ้านระเบียงอยู่ตอนเช้าแล้วตอนเย็นพระอาทิตย์มันจะผ่านไปคุณอย่านึกนะคะ คนอ่านนี่เก่งจริงๆ จับผิดเราได้ตลอด เหมือนกับที่ฉันเคยสารภาพผิดไว้ไม่รู้กี่คน ในเรื่องแนวสุดท้ายพระเอกเนี่ยเพราะเรื่องจริง คือชักปืนออกมาใส่ไซเลนเซอร์ยิงคน ยิงเสร็จแล้วพวกนี้เขาก็จะเอาปืนเก็บ แล้วก็ผู้ยิงเสร็จแล้วเอาปืนยัดลงซองแล้วก็ออกไปเท่านั้นนักเลงปืนก็ถาม คุณยาย ยิงแล้วมันเอาปืนยัดใส่ซอง มันก็อย่างนั้น คุณยายไอ้ไซเลนเซอร์เห็นไหมไอ้ตอนที่มีขายิงกันอะ มันเท่านี้นะคุณยายใส่ต้องหมุน ใส่ลำกล้องและไอ้ซองปืนมันเท่ากับลำกล้องปืนนะคุณยายและใส่ไซเลนเซอร์แล้วมันจะยัดลงซองได้ดิฉันนึกเลยหัวเราะซะไม่มีดีวันนี้ก็มาสารภาพผิดของตัวเองเห็นไหม ยังมีอีกเยอะ หนูไปจับตัวทมยันตีเขียนพลาดไว้ก็มี แต่ไม่บอกเพื่อจะดูว่าใครจะจับผิดดิฉันได้อีกแล้วดิฉันก็ได้หัวเราะแล้วก็สารภาพผิดอยู่ทุกที่ว่าที่คุณยายเขียนผิดนะปืนที่มันใส่ไซเลนเซอร์แล้วมันยัดลงซองไม่ได้หรอกลูก มันต้องหาวิธีซ่อนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือถอดออกแต่การยิงคนแล้วมันมายืนหมุนไซเลนเซอร์ออกมันไม่มีทางจะทำอย่างนั้น เราจะยัดใส่ทั้งหลัง ไว้ก่อน ปัญหานี่คือฉาก ของ Romantic ฉาก Realistic ยิ่งหนักเข้าไปอีก เขียน อย่างเวลานี้ คลื่นชีวิต นั่นคือเรื่องของอ้อย BM เขาก็เล่าให้ฟัง ว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้าง ถึงบอกแล้วว่าจะเขียนซากดอกไม้ในสมัยมาเฟีย กับยากุซ่ายังไม่ได้เขียนแล้วก็ทิ้งเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเก่าแล้วใครอยากได้เอาไปเขียนเลย ซากดอกไม้ จะเขียนถึงเด็กสมัยใหม่ ที่ตั้งตัวเป็นแม่เล้าอายุ18ก็ทำตัวอย่างไรทำอย่างไรกันบ้าง นอกจากรอยมลทินคุณหญิงนอบทำเนียบไล่เรื่องมา เรื่องของ realistic คือต้องไปดูสถานที่ อย่างล่า มาบางเอกมัทุศร จะล่าไอ้7 คน อย่าสะเทือนใจใครนะตอนนี้ก็มี7 คนนะ ฆ่าคนแบบไหน ฆ่าด้วยมีด ฆ่าด้วยปืนมันง่าย ฆ่าด้วยการที่คุณเห็นเวลาเปลี่ยนล้อรถมา พอก็มีเครื่องมืองัดเอาแล้วหมุน ให้ล้อไอ้ยางมาเข้าล้อรถ ไปเปลี่ยนยางรถตัวเองยืนมอง มันเขียนเรื่องล่าไอ้นี่น่าใช้ กดหน้าลงไปแล้วเปิดเครื่อง มันจะเป็นยังไง เห็นไหม ต้องนั่งคิด ฉากตรงนี้ต้องจากการที่เห็น และ ฉากของคนที่กินยา และมันตายอาการเป็นอย่างไรเราต้องเอามาเขียนใส่ ในนวนิยายของเรา ทำไมไปโรงพยาบาล สมัยก่อนดิฉันมักจะเข้าตึกปาโถ คือพวกกฎหมายก็จะต้องไปดูการผ่าตัดศพว่ายิงเนี่ย และกระสุนออกยังไงอะไร มีเพื่อนอยู่คนเรียนกฎหมาย มันบอกแมวกลัวผี ให้ดิฉันไปจดแทนแล้วตัวเขาก็มาเรียนการตลาดแทนดิฉัน แล้วมันก็จดให้ดิฉันดิฉันก็จดให้เขา เคยเล่าให้ใครฟังแล้วถอยไปถอยมาไอ้ใครสะกิดหลัง พอเวลาจดเราต้องถอยตามอาจารย์ที่กำลังผ่าแต่ใครว่าเอามือมาจิ้มจิ้มตรง หลังเราตรงนี้ หันไปดู นอนคลุมผ้าอยู่เตียงติดกันมาสะกิดเรื่องอะไรไม่อารมณ์ขันของดิฉันความที่ไม่กลัวต้องเข้าเพราะฉะนั้นการที่เข้าตึกปาโถนี่แหละที่ทำให้สามารถจะดูเรื่องการล่าได้ที่สำคัญอีกอย่าง จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฝั่งตรงข้าม ตอนนั้นศาลอาญา ไปนั่งดู นักโทษที่เขาลากโซ่กลางกลางกลางขึ้น ที่สงสารคือแม่ วิ่งตาม เอาข้าวอะไรยัดให้ลูก นักโทษที่มันหิ้วโซ่เดินมันไม่หันไปดูแม่ก็บอกให้ซื้อไอ้ บุหรี่มาด้วยทำไมไม่ซื้อมาบอกข้าวก็ไอ้อะไรโอเลี้ยงโอเลี้ยงนี่เหมือนสิ่งที่ฉันชอบ ไม่อยากได้มันจะเอาบุหรี่ ดุแม่แม่ก็งงไปซื้อแล้วมานั่งคอยเดี๋ยวมันเข้าไปแล้วถามแต่เขาหาว่ามันไปปล้นมันไม่ได้ไปนะหนูตอนนั้นเป็นนักศึกษามันไปเป็นเพื่อนให้เพื่อนเขา แม่ทุกคนก็เขาหาถึงมาจนเดี๋ยวนี้คุณก็ดูเขาหาไปเป็นเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนมันไปปล้นมันชวนไปเป็นเพื่อน ไปเป็นเพื่อนเพื่อนปล้นด้วยก็มี คุณจะได้ข้อคิดได้อะไร แปลกๆมา นี่คือการที่หาเรื่อง realistic ต้องเคยเล่าแล้ว สมัยก่อนในซ่องก็ต้องเข้าไปนั่งดูว่าซ่องมันเป็นอย่างไร จึงจะเขียนได้ เพราะฉะนั้นฉากจะ Romantic หรือ realistic มันก็ทารุณกับคุณทั้งสิ้น เขียนคนมีสตังค์ก็ต้องยอมเสียสตังค์ไปกินก็ก่อน แล้วก็จำฉากนั้นมาเก็บเงินค่าเรื่องที่หลัง กว่าจะได้10,000แล้วก็เขียนแทบตายเลยค่ะแต่ ขอโทษเถอะฉากนั้นฉันไม่ใช่หนเดียวแต่10,000ฉันไม่ใช่หนเดียวมันไม่คุ้มต่อไปเราก็แต่งเรื่องละจะใช้ฉากพันอย่างนั้นอีกละ นี่คือความเป็นนักเขียน มันต้องละเอียดละออคำไทยนี่ก็เพราะนะละเอียดคือสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ต้องจากละออคืองาม ไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละมาผสมกันให้เกิดความงามในตัวอักษรนี้ได้ ไม่งั้นก็จะเรียกเลยเขาว่า เส้นลายอักษรนี้ เป็นเลขา เลขาคือลายเส้นอันงดงาม เพราะฉะนั้นทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณคนเดินถนนรอบตัวคุณก็เอามาเป็นตัวละครของเราได้ ไปนั่งกินข้าวอยู่เลยแม้แต่กับข้าวเดี๋ยวนี้ถ่ายรูป ทำให้ดิฉันคิดว่า จะบรรยายสมัยก่อนต้องบรรยายนะคะ ว่ากับข้าวบนโต๊ะ เป็นอย่างไร และต้องบรรยายจนให้เห็นภาพสิ่งเหล่านั้นด้วย เหมือนอย่างโกบริ มาทำกับข้าวญี่ปุ่น จะเลี้ยงคุณยายกับแม่ที่อุตส่าห์เลี้ยงกับข้าวเขา ตอนนั้นไม่มีค่ะ ไม่มีหนังดูหรอก ไม่มีรูปอะไรหรอก ต้องเอาหารูปที่คนเขาไปทัวร์ก็ถ่ายกลับมา กลับไปซื้อตำรา อาหารญี่ปุ่น มานั่งดู และ แม้แต่ภาพของ โกโบริก็จะออกมาเห็นไหมคำว่าโกโบริคือเรียกโกโบริ แต่ชื่อจริงๆเขาก็ออกชื่อโกโบริ ดิฉันจะพูดถึงโกโบรินี่ นั่งพับเพียบทับเท้าแบบญี่ปุ่น ฟังแม่เล่นซามิเซ็งซามิเซ็งคือดี แต่เสียงคล้ายๆกับขิม ซึ่งเราจำแบบ ต้องหาเครื่องดนตรีอะไรนะ มันคล้ายขิม เขาไปญี่ปุ่นได้ยินเสียงซามิเซ็ง ในขณะที่ฉันเดินผ่าน หิมะไป มันจำได้ว่าซามิเซ็งเสียงมันคล้ายๆกัน เก็บทุกอย่าง รายละเอียดแม้แต่เล็กน้อยที่สุด ไว้ในสมองคุณ วันหนึ่ง คุณจะได้ดึงสิ่งเหล่านั้นออกมาใช้ แม้แต่สิ่งเล็กน้อยที่สุด เคยดูไหม เวลาหิมะร่วงลงบนใบไม้ ถ้าเวลาใบไม้หนักที่สุดน้ำหนักจะไหลลงมาแล้วมันกระจาย ความรู้สึกตอนนั้นอย่าลืม จำไว้ดีว่า ตอนที่เราเห็นนั้น เรารู้สึกอย่างไร ทุกความรู้สึกที่คุณเห็นคน ทุกความรู้สึกที่คุณเห็นฉากสถานที่ ทุกความรู้สึกของอาหารที่คุณกินเข้าไป จดจำไว้ทั้งหมดจดเห็นไหมจดไว้ในสมองจดคือจำไว้ในสมองให้หมด และนำมาใช้ ในอาชีพของเราได้ ความโศกเศร้ารู้สึกอย่างไร ความรักที่สุดนั้น รู้สึกอย่างไร ทุกความรู้สึกแห่งรักโลภโกรธหลง และชิงชัง คุณต้องจำให้ได้เพื่อนำมาบรรยาย ในตัวอักษรของเราว่า ฉากนั้น ที่ว่าโศกโศกนั้นอย่างไร ที่ว่ารักที่สุดนั้น รักอย่างไร นั่นคือคุณสมบัติของนักเขียนที่คนต้องปลูกคือทำให้เกิด และฝังไว้ในจิตใจของคุณให้ได้ ขอให้คุณ จงรู้นะคะว่า เงินทองไม่ได้อยู่ไกล เพียงแต่คุณเอื้อมมือไป คว้ามันออกมา กอไก่ขอไข่กับสระเท่านั้นเอง ไม่มีนักเขียนใหญ่คนไหนเขียนดีไปกว่าเรา ไอ้แค่กอไก่ขอไข่กับสระทุกตัว สระพยัญชนะแต่ สิ่งที่เขาจะชนะเราคือการผสมสระพยัญชนะนั้นเขาผสมอย่างไรจึงละเอียด และละออกว่าเรา จงอย่าหยาบเป็นอันขาดเพราะเราจะไม่คงทนขอบคุณค่อยว่ากันบันอื่นทีหลัง